จะยำแบบรสชาติผู้ดีผู้ดีนะครับ กรอบครับ
สุดยอดครับพี่น้องครับ
กรอบหวานอมเปรี้ยวนะ
หงเป่าสือ ครับ
ไอ้เพราะว่าเคยเอาไปขายบางคนนี่นึกถึงหมักซีดาเขาบ่อยากกินเขานึกถึงหมักซีดาบ้านเฮามันเป็นแข็งๆนะครับ
ครับ
ยำแล้วปวดแขวนะครับเขาได้กินตัวนี้แล้วเขาติดใจเลยครับต้องจำเป็นต้องซื้อนะครับ
<laughs> อืมหงเป่าสือครับ
ซื้อใส่แดงเนี่ยยังกำลังมาแรงครับ
อืม
บ่พอแก่ความต้องการของลูกค้าครับตัวนี้สามารถได้รับประทานมันได้เลยเพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีด
อืม
อีหยังครับปลอดภัยครับปลอดภัยได้เลยนะ
ครับลุง สดจากสวนครับพี่น้องครับ
ตัวนี้นะครับประมาณเนี่ย
อู
ครับผม้
ยายหน่อยเราซิมมาก่อน
ให้หนุ่มโพไซเพิ่นทดลองเบิ่งว่าเป็นรส
สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการสู่ขสุคนครับ ผมหนุ่มโพไซครับวันนี้จะพาพี่น้องไปเรียนรู้วิธีการห่อบักซิดาครับปลูกบักซิดาแล้วต้องมีการห่อนะครับ เพื่อให้อ่าลูกใหญ่ป้องกันแมลง สีสันสวยสดสวยน่ากินแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับ ในรูปแบบของการห่อฝรั่งนะครับ ในสไตล์สไตล์ของสวนลุงวีนะครับพาพี่น้องไปเยี่ยมไปชมไปทำความรู้จักนะครับนำกันครับตอนนี้ครับพิกัดอยู่บ้านนาสวงตำบลนาสวงอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาพาพี่น้องไปเยี่ยมไปชมนำกันเลยครับ ตอนนี้ไปเชิญครับเอ้ลุงวีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับไอ้
ครับผม
ขออนุญาตเนาะครับเนาะวิธีห่อมักซิดานะ
ครับ วิธีห่อบักซิดาครับพี่น้องครับ
ของสวนพลังลุงวีมนาสวงครับไอ้ปกติจะห่อหน่วยขนาดไอ้เหรียญห้าเหรียญสิบเนี่ยประมาณประมาณนี้นะครับ
ครับลุงวี ครับ โอ้ครับ
ประมาณนี้ถ้าหน้าฮ้อนนี่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะใหญ่ไปลูกมันจะลายจังหน่อยครับ
ครับครับ
ผมจะขออนุญาตมาเอาตัวประมาณประมาณซ้ำนี้นะครับ
ครับลุง
ขออนุญาตมาตัวนี้ครับ ประมาณซ้ำนี้ครับ
ซ้ำนี่พอดีบ่ครับลุง
ครับผมจะหน่อยไปนิดนึงแต่ว่าก็ห่อได้เพราะว่าหน่วยมันก็จังค่อยจะจะงามนะครับเพราะว่าไอ้แต่ว่าไอ้ซ้ำนี่ครับสำหรับไอ้หงเปาเสือใส่แดงครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นกิมจูนี่ห่อซ้ำนี่ลูกมันจะสลัดเลยครับเพราะว่ามันหน่อยนะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้ขัวมันจะเหนียวครับเขาก็เลยห่อประมาณนี้ครับแล้วแล้วที่นี่เขาบ่เอาของนะเพราะว่าถ้าเขาออกเบิดเลยนี่เวลาหน่วยใหญ่แล้วตูดมันจะบ่งามนะครับก็เลยจะจะค่อยๆทำความสะอาดเพิ่นหม่องนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นจะมีเผื่อเพิ่นมีไอ้แมลงอหย่างอยู่ในนี้นะครับ
อืม อืม ครับ
เขาก็จะได้ออกแต่ว่าบ่ออกเบิดประมาณนี้นะครับ
อุปกรณ์มีหยังแหน่ครับลุงครับ
ครับผมแล้วแล้วที่นี่นะครับ หลังจากเขาใส่แปรงสีฟันถูตัวนี้เรียบร้อยนะครับ
แปรงสีฟัน ครับใส่ยานำบ่ครับลุง
ครับบัดเทื่อนี้ก็ผมก็จะเอาตัวนี้ฉีดเข้าไปซึ่งก็น้ำยาอยู่ในนี้ครับฉบับสวนพลังลุงวีเนาะครับเนาะ
เอา โอ้
ตัวนี้คือน้ำส้มเค้กลำนะครับ
ครับ ครับลุงครับ
น้ำส้มข้นใหม่เขาอยู่นี่ครับ
น้ำส้มควันไม้
น้ำส้มข้นใหม่ผสมแคลเซียมโบรอนครับแคลเซียมโบ้รอนแล้วเราก็ใส่
โอ
ไอ้สารเคลือบ
ครับลุง
เคลือบให้มันติดหน่วยนะครับเพราะว่าถ้าเราบ่ใส่สารเคลือบแล้วมันจะหลุดออกนะครับ
ครับครับ โอ
ครับผม้ นี่คือน้ำส้มควันไม้นี่คือให้เพิ่นได้ไล่แมลงไปในตัว
ครับลุง
เราก็เอาส่วนน้ำส้มไอ้แคลเซียมโบรอนเนี่ยเราใจเพิ่นได้ขั่วเหนียวแล้วก็กรอบให้มันสีดาแซ่บไปในตัว
ครับลุงครับ
ก็เลยเอาตัวนี้ใส่ครับ
โอ
ครับผม้แล้วก็เอาประมาณประมาณนึงประมาณนึงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะเพิ่นยังบ่ออกมานะครับ
อืม นี่ครับพี่น้องครับ
ประมาณนี้แหละให้เพิ่นประมาณนี้เนาะครับ
โอ้ ครับลุงครับ
แล้วแล้วที่นี่เนาะครับ
นั่น
แล้วที่นี่ก็จะใส่ถุงครับไอ้ปกติ ผมจะใส่ถุงหกคูณสิบสี่ครับ
ครับ
ถุงขาวคุณจังซี่ครับก็จะเจาะรูสามรูครับ
ครับลุง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็นใส่ถุงเจ็ดคูณสิบห้าครับมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ
โอ้
ตาฮีโร่ใส่ถุงแบบอย่างดีครับมันจะแพงมันจะแพงแน่ครับ
ครับ ครับ
เพื่อให้มันได้ มักซิดาดีแน่ห่อ
ครับลุงครับ
มักซิดาดีแน่นะครับ
จาก เราก็ห่อเลยเนาะลุงเนาะ
แล้วที่นี้เขาก็ห่อมาในลักษณะนี้นะครับ เขามานี่ที่หนึ่งปรับแล้วก็เขามานี่ที่หนึ่งปรับ
อืม ครับ
ส่วนนี้นะครับ
เออ
ตัวนี้คือวิธีห่อแล้วก็
ครับ จากนั้นครับ
จากนั้นปกติเขาก็จะใส่กระดาษ กระดาษห่อข้าวมันไก่ครับ
ครับ
ไอ้หนาห่อนเขาจะเอาสองแผ่นจังสีนะครับ
โอ้
เขาจะเอาสองแผ่นประกบจังสีนะครับ
ครับ
คือจังสีแล้วเขาก็เขาก็จะหนีบไอ้ซึ่ง ในกระดาษห่อนี่ผมก็เคยห่อหลายแบบครับเพราะว่าปกติไอ้เมื่อก่อนไอ้ขออนุญาตเนาะครับเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่ตัวนี้ก็คือสูตรหนึ่งผมก็เคยลองครับ สูตรจังสีนะครับ เขาจะหนีบมาหนีบมาคล้ายๆจังสีนะครับให้เพิ่นเป็นเหลี่ยมจังสีนะครับ
ครับ
มันจะออกเป็นเหลี่ยมจังสีนะครับ เขาก็แม็กแม็กเนี่ยไว้นี่ก็คือสูตรหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่สูตรหนึ่งสูตรนี้ผมก็ห่อ แต่ก่อนนะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งผมก็จะใส่สูตรนี้นะครับ
ครับ
คือแบบแบบเคล็ดลับหลายๆแบบเลยเนาะครับ
โอ้ ครับ
เพื่อแต่ว่าไอ้แต่ละสูตรนี้คือได้ผลทั้งทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ส่วนไอ้สวนไหนจะเอาไปทดลองใส่นะสวนมือใหม่
ครับ
แบบสไตล์คือผมสูตรนี้ก็คือสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ผมก็เคยห่อสูตรนี้มันจะเร็วนะครับเพราะว่าเขา
อืม ครับลุง
เขาพับแล้วมันง่ายดีแต่ว่าไอ้หน้าฝนแล้วเวลาลูกเขาใหญ่แล้วแดดเขาส่องได้ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ
อืม โอ้
ไอ้ยุคสมัยนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยนแบบแบบสีนะครับ แบบเป็นพับยาวๆลงมาอย่างนี้ครับ
ครับ คือจุดประสงค์บ่ให้เพิ่นโดนแดดแรงบ่ครับลุง
นี่ ครับผมจุดประสงค์นี่คือบ่ให้เพิ่นโดนแดดแห้งให้เพิ่นให้เพิ่นคุ้มแดด
อืม ครับ ครับ
ไอ้กระดาษทั้งนอกนี่หมายถึงจุดประสงค์นี่บ่ให้เพิ่นโดนแดดแห้งครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้สวนทั่วไปนี่ที่มืออาชีพเพิ่นจะใส่กระดาษบุกแต่ว่าตัวนั้นผมบ่เคยใส่นะ
จากนั้น อืม
ผมก็เลยบ่อธิบายตัวนั้นครับ
ครับครับครับลุง
เอาที่ผมทดลองแบบสไตล์สวนผมครับผม
เราใช้กระดาษ ข้าวมันไก่เนาะครับเนาะ
ครับผมแล้วก็ขออนุญาตแม็กเนาะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ หนึ่ง สอง สามสี่
เอาจังสี่ก็ได้ครับ
ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้เนาะลุงเนาะ
ครับผมครับผมหรือจะเอาแค่สามแม็กก็ได้เอาหลายๆแม็กป้องกันบ่ให้แดดส่อง
กระดาษห่อข้าวมันไก่นี่มันเนาะลุงเนาะ
ครับผมเห็น
กันน้ำได้เนาะลุงเนาะ
ครับผมกันน้ำได้เพราะว่าน้ำแล้วก็จะเมินออกข้างนอกนะครับ
โอเคครับผมเอา
ประมาณนี้ครับ
เอาด้านมือนี่ด้านลื่นเอาไว้ทางนอกเนาะลุงเนาะ
ครับผม ครับผมแล้วที่นี้เขาก็รอเขาอย่างเดียวเนี่ยประมาณคร่าวๆสูงสุดก็คือสองเดือนครับ
ครับ ครับ
หน้าร้อนก็สิเร็วกว่าประมาณเดือนกว่าครับแต่ละแต่ละฤดูนี่มันจะสุกบ่คือกันนะครับตัวนี้
สองเดือนนี่เก็บได้บ่ลุง
สูงสุดนะครับสูงสุดนะครับประมาณสองเดือนนี่เก็บได้ครับหน่วยมันก็จะใหญ่ขึ้นเขาก็จะรอเก็บอย่างเดียว
ประมาณ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ที่นี้เขาก็เขาก็จะ เบิ่งหน่วยมันนะครับไอ้ขออนุญาตหน่วยเช่นว่าหน่วยนี่นะมันก็จะเกือบประมาณเดือนกว่าไอ้คือหน่วยตัวนี้นะยังบ่พอเก็บครับประมาณ
ครับ ครับลุง อืม ครับลุง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าไอ้หน่วยที่จะพอเก็บนะครับไอ้สีเขียวอยู่ก้นของเขานี่มันจะเป็นจางๆมันจะสีเหลืองเต็มเลย
ครับ
ตัวนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะขออนุญาตมาเบิ่งตัว
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ทางหลังครับ
ครับ ลุงครับหน่วยนี้บ่ได้ห่อบ่ครับนี่
ไอ้ห่อแล้วครับผมเพิ่มผมผมเพิ่งแกะออกครับแกะออก้เพื่อจะให้ถ่ายนะครับ
เอาออก โอ ครับครับ
แต่ว่าถ้าจะจะทดลองให้พาทดลองเบิ่งก็ได้ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลูกยังบ่แดงนะครับเพราะว่า
อ๋อ
แต่ว่าก็จะลองเบิ่งเนาะครับหน่วยที่บ่แก่เนาะครับว่าได้ส่ำใดเนาะ
ครับผม ครับลุงครับ
แต่ว่าธรรมดาเนี่ยยังบ่พอเก็บนะครับนี่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอาไว้ก่อนก็ได้ครับลุง
เอาไว้ก่อนนะครับ
เอาไว้ก่อนก็ได้ครับลุง
เขาเขาตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะครับนั่น
แม่นครับเอาตัวแปดสิบดีกว่าครับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตเอาตัว
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มาครับพี่น้องครับ ตามมาเลยครับ สูตรสำเร็จสวนฝรั่งลุงวีครับ
เพราะว่าตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีเพราะว่าเพิ่งเก็บไปเมื่อวานนี่นะครับ
ครับลุง
ก็เลยเหลือแค่ตัว
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือตัวนี้นะครับ
ครับลุงครับ หงเปาซื้อนะลุงเนาะ
หงเปาสือครับตัวนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ครับไอ้
นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง
เขาก็ยังไม่เขียวยังไม่เขียวอยู่ครับถ้าเขาเก้าสิบหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเขาจะเป็นเหลืองๆสีรอบหมดเลยนะตูดเขานะแล้วก็ขออนุญาตตัวนี้เลยครับ
อ๋อ โอ้ครับ ครับลุง
เพราะว่าตัวนี้สามารถได้รับประทานมันได้เลยเพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดอีหยังครับปลอดภัยครับปลอดภัยได้เลยนะ
อืม ครับลุง สดจากสวนครับพี่น้องครับ
ตัวนี้นะครับประมาณเนี่ย
อู
ครับผ้ม
หงเปาซื้อ
หง
นะลุงเนาะ
ตัวครับผมหงเปาสือใส่แดงเมล็ด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สวยแห้งครับพี่น้องครับ
ครับเมล็ดเขาจะบ่ค่อยมีขออนุญาตให้คุณแม่เพิ่นได้ทดลองนำเนาะครับเนาะครับผมครับผมคุณ
อืม ครับ อืมอ่ะชิมเบิ่งครับพี่น้องครับ ชิมเบิ่งครับ อ่า อ่า
ว่าเป็นรสชาติจังได
นะครับ ให้
ให้หนุ่มโพไซเพิ่นทดลองเบิ่งว่าเป็นรสชาติจังไดครับ
ยายหน่อยเราชิมมาก่อน อืม กรอบ กรอบ หวานจ้ะ โอ้ มาครับพี่น้องครับ เอาลองเบิ่ง นี่คือสวนฝรั่งลุงวี เป็นสูตรสำเร็จที่
ครับผม
พี่น้องเบิ่งแล้วสามารถจะไปต่อยอด โดยเฉพาะสายพันธุ์ สายพันธุ์นี้นะลุงเนาะ
หงเปาซื่อใส่แดงเนี่ยยังกำลังมาแรงครับ
ชิมนู้นหงเปาซื้อครับ อืม
บ่พอแก่ความต้องการของลูกค้าครับเอาไปขายกับแป๊บเดียวแล้วก็ไอ้สั่งจองหลายครับซึ่ง
อืม
ทางไกลเพิ่นสั่งจองหลายอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ส่งเพิ่นนะครับต้องถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปผมก็ต้องขออภัยครับอภัยเพิ่นด้วยครับเพราะว่ามันเฮ็ดผู้เดียวนะครับมันก็เลยบ่มีเวลาไปส่งครับ
ครับ ครับ ลุงครับ
ครับผม
รสชาติกรอบเนาะ
ครับผม
สด
กรอบ
ครับ
กรอบสดแล้วก็
หวานนำครับพี่น้อง
ไอ้ความพิเศษของเขาจะแตกต่างไอ้หงหงจวนสือไอ้ที่ถามอยู่ด้านนอกไอ้คลิปก่อนเนาะครับ
เปรี้ยวนิดๆครับ อืมอืมครับ
ไอ้หงจวนสือนี่เขาจะเนื้อแข็งมันว่ามันเขาจะยำไปยังยังยากกว่านี่แล้วเมล็ดเขาจะลายแต่ว่าไอ้เพิ่นนี่เนื้อเขาจะบ่แข็งนะครับ
อืม อืมครับ
เขาจะยำเขาไปแบบผู้ดีผู้ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยได้ชื่อว่าไอ้ราชินีแห่งฝรั่งเนาะครับจะยำแบบรสชาติผู้ดีผู้ดีนะครับกรอบครับ
นุ่มๆนะลุงเนาะ อืม สุดยอดครับพี่น้องครับ
กรอบหวานอมเปรี้ยวนะ
หงเป่าเสือ ครับ
ไอ้เพราะว่าเคยเอาไปขายบางคนนี่นึกถึงบักสีดาเขาบ่อยากกินเขานึกถึงบักสีดาบ้านเฮามันเป็นแข็งๆนะครับ
ครับ
ยำแล้วปวดแขวเนาะเขาได้กินตัวนี้แล้วเขาติดใจเลยครับต้องจำเป็นต้องซื้อนะครับ
<chuckles> อืม
ต่อมาก็เลยเป็นขาประจำครับ
ครับลุงครับ อันนี้บ่ได้ห่อต่อนะลุงเนาะ
ครับผมได้
<chuckles>
ได้ได้ครับขออนุญาตให้คุณแม่เพิ่นเลยนะครับ
เอามือกล้องได้หน่อยครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
อ่ะพาพี่น้องชมต่อครับพี่น้องครับ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยครับลุง
ครับผมไปถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อไอ้เนี่ยผมก็ตอบตามประสบการณ์
ครับ อืม เพิ่นสิออกดอกอยู่ตลอดเนาะลุงเนาะแม่นบ่ครับ
ออกออกดอกตลอดแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นหยุดยามใดนี่ผมจะตัดแต่งกิ่งแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมหยุดนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าผมว่ามันออกมาแต่ดนแล้วมันสมควรจะได้พักต้นสักทีนะเนาะ
ครับลุง
แต่ว่าเพิ่นนั่นบ่ยอมมันดอกเพิ่นตลอดนะครับถึงแม้ว่าไอ้เพิ่นจะสลัดลูกบ้างแม่นบ่ครับแต่ว่ามันมันหลายนะครับดอกมันหลายมันก็เลยบ่ติดตัวหนึ่งก็เป็นตัวหนึ่งอยู่ดีนะครับ
ครับ อืม ครับลุง อืม
มันก็เลยมีหลายนะครับ
ลูกดกเนาะครับลุงวีเนาะ
ลูกดกครับ
ลูกดกแห้งครับพี่น้องครับ
ลูกดกขนาด
อืม เป็นให้ได้เก็บเกี่ยวตลอด ให้ได้ลุ้นกันตลอดนะลุงเนาะ
ให้ได้ ให้ได้รุ่นตลอดครับ
ครับ
แล้วพอเขาออกอีหลีครับคือต้นหนึ่งเขาออกเขาเก็บทีหนึ่งเป็นกู้ถังหมดเลยครับทีหนึ่งนะ
อู้ ต้นต้นเดียวบ่ครับลุง
นี่ครับ ต้นเดียวเป็นรวมสิบโลนะ
อู้
เพราะว่าหน่วยหน่วยเขานี่สี่ลูกก็กิโลหนึ่งครับ
ครับ
หน่วยเขาจะใหญ่เนี่ยสี่ลูกกิโลหนึ่งครับผม
อืม สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ
ครับผม
อืม ลุงครับที่นี่ต้นต้นหนึ่งนี่ การแต่งสาวของเพิ่นนี่ แต่งช่วงไหนครับลุงครับ
ยังยังบ่ได้แต่งเลยขึ้นว่าบ่มีช่วงหรอกเพราะว่าถ้าเพิ่นถ้าช่วงจังซี่ถ้าเพิ่นบ่บ่มีลูกนะก็แต่งก็ดีครับเพราะว่าเพิ่นจะได้เกิด
อืม ครับ คันมีลูกมีหยังเราก็
คือว่าเขาสามารถ สามารถแต่งได้ตลอดนะผมว่าบ่บ่เกี่ยวไอ้ต้นมะเขือได้แต่งยามใดก็ได้ว่าแต่ครับผม
ครับ โอ้ ครับ อืม
แต่เขาไม่หน่วยเขาก็เลยบ่แต่งเพราะว่าเขาต้องเอาหน่วยเขา
ครับ
เขากำลังติดหน่วยนะครับ
สังเกตลุงว่าลุงปลูกทั้งกระถางเลยบ่ครับนี่
ครับพอปกตินี่ผมที่เป็นกระถางเนี่ยผมปลูกอยู่ไอ้ชั้นสองดาดฟ้าทั้งเทิงนะก็ย้กลงมา
โอ ครับ
ปลูกแบบคนขี้ขานนะครับใบกูดแล้วก็ฟังบ่ซื่อๆนะครับต่อมาหากมันก็เดินไปครับ
<chuckles> โอ้ ครับลุง
แต่ถามว่าไอ้ปลูกในจังสีดีบ่กับปลูกลงดินปลูกลงดินดีกว่าครับเพราะว่ากิ่งเขาไปยาวสำไรหากเขาก็ไปสำนั้น
โอ้ ครับลุงครับ
ครับผมหากเขาจะได้กระจายเต็มที่
อืม ครับ
พอหากไปแล้วต้นไม้เขาจะเลื่อนได้เต็มที่ครับ
อืม ลง
หน่วยเขาจะหลายได้ครับ
ลงดินดีกว่าเนาะลุงเนาะ
ลงดินดีกว่าครับ
อืม
แต่ถ้าผู้บ่มีพื้นที่อยู่ในเข่งมันก็ได้ครับตั้งหน้าบ้านก็ได้ครับ
ครับ อืม
ครับผม
สุดยอดครับลุงครับ อู้ เป็นทุกต้นเนาะลุงเนาะ
เป็นทุกต้นครับดกดกทุกต้นครับ
ครับ แสดงว่าลุงเน้นหงเป๋าสือกับหงจนสือนี่หลายแห่ง
ครับ หลายแห่งแต่ถ้าสิเฮ็ดหลายกว่านี้บ่ได้หรอกครับเพราะว่าเฮาห่อบ่เฮาห่อบ่ทนครับ
ครับ อืม
พอเขาออกหลายๆนี่ห่อบ่แล้วจักเทื่อนะครับ
ครับลุง คุณนะครับพี่น้องครับ โอ้ มีความสุขเนาะลุงเนาะ
ครับผมมีความสุขมากแต่ว่าไอ้ต่อไปผมคิดว่าจะบ่ให้เพิ่นออกหลายแบบนี้เนาะเพราะว่าเฮาห่อบ่ทนนะมันมันหลายโพดเนาะ
ครับ ครับ งากองแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับงากองดกหมากครับ
ครับผม
คนรักฝรั่ง
ครับ
กลุ่มฝรั่งไส้แดงหลายสายพันธุ์ครับ
หลายสายพันธุ์ครับ
ครับคุณนะครับฝรั่งหงเป่าซื้อ
ครับผม เดี๋ยวนี้มีหลายสายพันธุ์ครับ
บรรยากาศดีๆครับพี่น้องครับ
ฝรั่งไส้แดงใบแดงใบด่างครับผม
ครับ เอ้าอันนี้ใบด่างบ่ครับลุงพันธุ์ใดครับนี่
ตัวนี้ฝรั่งม่วงจักรพรรดิครับ
ม่วงจักรพรรดิ
ตัวนี้ฝรั่งไปแดงอยุธยาเบอร์หนึ่งตัวนี้แดงอยุธยาเบอร์สาม
ปลูกดนปานใดแล้วครับลุงครับ
ไอ้ยังยังบ่ฮอดมันก็โดนเติบเลยแล้วครับ แต่ว่ามันยังมันเป็นแบบกิ่งอันนั้นมาผมก็เลยเอาจะเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์นะเพราะว่า
อ๋อ
ผมมักแบบตอนนะก็เลยจะตอนแบบขยายพันธุ์ออกไป
ครับ ครับลุง
ไอ้ตัวนี้ผมก็ตอนนะครับที่ปิดไว้
อันนี้ก็ตอนได้แล้วเนาะลุงเนาะ
ครับตอนไหนแล้วไอ้
ติดแน่แล้วบ่ครับลุงครับ
ครับผมยังยังอยู่ครับผมว่าไอ้เพิ่งตอนแล้วก็ไอ้ต้นนี้แหละครับ ผมจะขออนุญาตตอนในเบิ่งขึ้นต้นนี้เลยนะครับ
โอ้
ครับผม
โอเคครับลุงครับ
ครับผม
เอาตรงตอนนี้เลยโอ้บรรยากาศดีนะลุงเนาะ
ครับผม
อันนี้สระว่ายน้ำบ่ครับลุง
ครับผมเขาก็เลยเอาสาบ่ได้ใช้งานครับเขาก็เลยเป็นสาแบบพักน้ำครับ
สระโอ้เหมือนโอ้ลุงเฮ็ดดีเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมสาพักน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาไว้ให้เพิ่นเป็นถ่ายปลดปล่อยถ่ายออกมาให้เป็นไอ้จุลินทรีย์อาหารให้มันมีน้ำเป็นวิตามินนะครับ
แหล่งอาหารเนาะลุงเนาะ
ครับผม
แหล่งอาหารของพืชเฮา
ครับผมพอให้น้ำมีวิตามินนะหดเอาขึ้นมาต้นใหม่แล้วรู้สึกว่าใหญ่เร็วนะครับ
น้ำใสดีเนาะลุงเนาะ
ครับผม
อืมเอาครับผม
ดูดน้ำบาดาลมามาพักไปครับ
ครับ